สวัสดีครับพบกับผมเท่าบรรเทิงนะครับ วันนี้กระผมก็มีความภูมิใจ เป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้นำพระปิดตานะครับ ยันยุ่งนะครับ เนื้อตะกั่วของหลวงปู่เอี่ยมมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ พระองค์นี้นะครับก็เป็นพระปิดตานะครับพิมพ์ยันยุ่งนะครับ ก็เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ จัดสร้างนะครับโดยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หลวงปู่เอี่ยมท่านก็เป็นพระ เกจิอาจารย์นะครับ ที่โด่งดังมากนะครับ ก็ ท่านก็เป็นเกจิในสมัยรัชกาลที่ 5นะครับ วัตถุมงคลของท่านก็เป็นที่นิยมด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ ก็เนื่องจากว่า เนื่องด้วยประชาชนนี่มีความเคารพศรัทธา ในตัวท่านนะครับ เนื่องจากว่าได้ รับประสบการณ์ต่างๆจากวัตถุมงคลของท่าน จึงกระทั่งเป็นที่กล่าวขวัญกันเรื่อยมา หลวงปู่เอี่ยมก็เกิดในพ.ศ. 2375 นะครับ ที่บางหว้าภาษีเจริญ ต่อมาหลวงปู่เอี่ยมก็ได้เป็นฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่รอดนะครับซึ่ง หลวงปู่รอดนี่ก็มีชื่อเสียงในด้านวิทยาคม นะครับ แล้วก็ หลวงปู่เอี่ยมก็ต่อมาก็นะครับ ได้บวชนะครับได้บวชที่วัดราชโอรสแล้วก็ไปจำพรรษาที่วัดนางนอง นะครับ ก็ หลังจากที่หลวงปู่ รอดได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดโคนอน หลวงปู่เอี่ยมก็ได้ติดตามหลวงปู่รอดนะครับได้ติดตามหลวงปู่รอดไปจำพรรษาที่วัดโคนอนด้วย ในฐานะศิษย์เอกนะครับก็ไปกันนะครับศิษย์อาจารย์ ต่อมาในปีพ.ศ. 2441 รัชกาลที่ 5 ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า นะครับให้พระราชทานสมณศักดิ์ให้หลวงปู่เอี่ยมเป็นพระครู สัญญาบัตรนะครับ มี ได้นามว่าพระครูศิลคุณธราจารย์ และก็ได้อาราธนามาครองเป็นเจ้าวาดวัดหนัง ต่อมาหลวงปู่เอี่ยมก็ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระ ภาวนาโกศลเถระนะครับ หลวงปู่เอี่ยมก็ครองตำแหน่งเจ้าวาดวัดหนังนานถึง 27 ปี แล้วก็ได้มรณภาพในปีพ.ศ. 2469 รวมสิริอายุก็ได้ 94 ปีพรรษาที่ 72 นะครับ สำหรับพระปิดตาพิมพ์ยันยุ่งเนื้อตะกั่วของหลวงปู่เอี่ยมองค์นี้ นะครับหลวงปู่เอี่ยมก็ได้สร้างไว้หลายอย่างด้วยกัน ก็นะครับเราก็จะ แยกได้ตามเนื้อนะครับเพราะว่ามีทั้งเนื้อสำริดเนื้อตะกั่วเนื้อผงใบลาน เนื้อผงหัวบานเย็นและเนื้อไม้แกะ แล้วก็พระปิดตาแล้วก็พระปิดทวารนะครับองค์นี้นะครับก็ จากคำบอกเล่าของ ผู้หลักผู้ใหญ่ นะคนโบราณก็ได้บอกต่อๆกันมาว่า นะครับหลวงปู่เอี่ยมได้สร้างพระปิดตา ที่เป็นเนื้อผงแล้วก็เนื้อผงแล้วก็นะแล้วก็เป็นพระปิดตาเนื้อไม้แกะขึ้นมาก่อน นะครับ ต่อมาจึงได้สร้างพระปิดตาเนื้อตะกั่วและเนื้อสำริด นะครับ ก็จะคำบอกเล่าสืบต่อกันมาว่าในปีพ.ศ. 2436 ก็มีเรือรบของพวกฝรั่งเศสเนี่ยเขามาปิดอ่าวนะครับ มาปิดอ่าวเนี่ยประเทศสยามเลยเนี่ย ทหารหาและชาวบ้านก็นะครับ ก็ได้เข้ามาขอรับพระ จากหลวงปู่เอี่ยมจนล้นหลาม หลวงปู่เอี่ยมก็แจกพระปิดตาเนี่ยตะกั่วเนี่ยนะครับอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ ให้ไปจนหมดจนไม่มีเหลือ หลวงปู่เอี่ยมจึงให้พระภิกษุและสามเณรและอาสานุศิษย์ ช่วยกันเทรอพระเนื้อตะกั่วติดต่อกันอีกนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการสร้างพระปิดตา เนื้อสำริดนะซึ่งประมาณว่าท่านคงได้สร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2441 นะครับ ซึ่งตอนที่ท่านได้มาครองที่วัดหนังเนี่ยนะครับในช่วงนั้น และเมื่อคราวบูรณะเขื่อนที่หน้าวัดหนังปี 2463 ก็มีการเท พระชัยวัดขึ้นและพระปิดตาเนื้อสำริด ขึ้นมาอีก เพื่อสมณคุณแก่ผู้บริจาคเงินช่วยเหลือ ในครั้งนั้นด้วยนะครับ พระปิดตาเนื้อสำริดเนี่ยนะครับ ก็ ลูกศิษย์คนใกล้ชิดนะครับก็เล่าให้ฟังว่า หลวงปู่เอี่ยมจะ นำโลหะ นะต่างๆนะครับ นะมาเป็นส่วนผสม จน ที่เรียกว่าเนื้อโลหะสำริดเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้ช่างรีดเป็นแผ่นบางๆ เพื่อให้ท่านลงอักขระเลขยันต์ต่อจากนั้นก็ มอบให้ช่างไปเทนะครับไปเทหลอมเป็นองค์พระ อีกครั้งหนึ่ง จากคำบอกเล่านี้ก็บอกว่าหลวงปู่เอี่ยมสร้างพระปิดตาเนื้อสำริดไว้ จำนวนไม่มากนักนะครับ สร้างน้อยกว่าพระชัยวัดมากนะ แต่ก็ มีการสร้างอยู่หลายครั้ง แล้วก็ แบบพิมพ์นั้นก็จะเป็น พระปิทวารแล้วก็ การวางยันก็จะ ยันนี่ก็จะวางเป็นเส้นสายตลอดเกือบทั้ง องค์พระ ก็เลยนิยมเรียกกันว่า พิมพ์ยันยุ่งนะ ส่วนในบริเวณที่เป็นหัวเข่า ถ้าเป็นยันตัวนะก็มักจะเรียกกันว่าพิมพ์ณหัวเข่าเป็นต้นนะครับ อาการวางยันขององค์พระเนี่ยช่างจะปั้นเทียนเป็นเส้น นะครับลักษณะคล้ายเส้นขนมจีนนะ แล้วจึงนำมาวางเป็นรูปยันตามกำหนดของหลวงปู่เอี่ยม อีกทีหนึ่ง ตอนยังเป็นหุ่นเทียนดังนั้นเส้นสายของยัน จึงจะไม่เหมือนกันเป๊ะทุกองค์ทีเดียวนัก นะครับเนื่องจากการวางยันทีละองค์ครับ นะ เนี่ยการวางยันเนี่ยทำทีละองค์นะครับ ก็ เลยมีความแตกต่างกันแบบนี้นะครับ สำหรับข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูล ที่ได้มาจาก YouTube นะครับของ สถาบันรับรอง ACI นะครับข้อมูลนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ แล้วก็ต้องขออนุญาตสถาบันรับรอง ACI ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ นะครับเจ้าของลิขสิทธิ์ข้อมูลดีๆ เหล่านี้นะครับก็ผมก็ ศึกษาค้นคว้ามาจาก ใน YouTube นี่แหละครับ ก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับ ที่ ทำให้ เราได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างพระปิดตา เนื้อตะกั่วพิมพ์ยันยุ่งองค์นี้นะครับ แล้วก็ได้ทราบถึงประวัติของหลวงปู่เอี่ยมนะครับก็ต้องขอกราบ ขอบคุณ แล้วก็ขออนุญาตสถาบันรับรอง ACI ด้วยนะครับ ที่กระผมได้นำข้อมูล ดีๆมานำเสนอต่อท่านผู้ชมนะครับ ก็ฝากขออนุญาตไว้ณที่นี้นะครับ สำหรับพระองค์นี้ก็เป็นพระที่ ตรงกับที่ได้บอกเล่ามาแล้วว่าเป็น พระปิดตาพิมพ์ยันต์ยุ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นพระที่เก่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของพระพุทธคุณนี่ต้องพูดถึงนะครับ พระปิดตานี่กล่าวกันว่า เรื่องของพระพุทธคุณนี่มีความเมตตามหานิยม แคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันนะครับ แล้วก็ใครที่ได้บูชาเอาไว้ ก็จะมีโชคมีลาภนะครับ เป็นสง่าราศีกับชีวิตนะครับสำหรับพระองค์นี้ในปัจจุบันนี้ก็จะหาได้ยากยิ่งนะครับ แล้วก็พูดถึงสนนราคาเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ราคาหลักเป็นล้านนะครับ ใครที่มีก็ถือว่าโชคดีนะครับ ก็เก็บเอาไว้บูชาเอาไว้นะก็เก็บบูชาเอาไว้นะครับ เป็นสมบัตินะครับ ไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ ได้ใช้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะหาได้ยากยิ่งนะครับ ซึ่งของที่เขาทำเทียมเลียนแบบนะครับ ในยุคนี้สมัยนี้ก็ทำได้เหมือนนะครับทำได้เหมือนมาก เพราะฉะนั้นการที่เราจะเช่าซื้อหาก็ต้องระวังนะครับก็ <laughs> อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ